สวัสดีค่ะ เข้าเทศกาลกินเจแล้วนะคะ วันนี้มีบัวบาน บัวตูม ออกจะแย้มๆนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็บัวทรงบัวพุ่ม แต่ว่าปีนี้จะลดขนาดจำนวนกลีบลงจาก 25 27 ก็จะเหลือ 21 กับ 20 อย่างดอกบานนี่เหลือ 21 นะคะ ที่คลิปก่อนที่ทำให้ดูไปล่วงหน้าแล้วนะคะ ก็ต่างคนต่างทำ ใครถนัดอย่างไหนก็ทำทั้งนั้น ทางทีมงานมีหลายคน ก็เลือกใครทำแต่คนละแบบที่ตัวเองถนัด อันนี้เป็นบัวทรงบัวพุ่มนะคะ 21 กลีบค่ะ ก็คุยกันว่าอย่า ไม่ได้ว่าประหยัดหรอกนะคะ แต่ว่าเพื่อ จะลดปริมาณ ในการจะต้องเหี่ยงต้องเผาอะค่ะ ก็เลยว่าเขาก็เลยแนะนำว่าให้ ไม่ต้องเยอะมากนักนะคะ อันนี้เป็นทรงบัวพุ่มซึ่งยังไม่เคยทำให้ดูนะคะ แล้วก็จะเป็นบัวออกจะ แย้มนิดๆหนึ่งนะคะ ทรงนี้ก็คือ 20 กลีบ เมื่อก่อนเราจะทำ 25 กลีบ มันจะดูแย้มเยอะกว่านี้นะคะ อันนี้จะมีความยากตรงตัวเริ่มต้นตรงกลางนะคะ 5 กลีบ อันนี้จะยากตรงนี้ แล้วที่เหลือก็ไม่มีอะไรสับหว่าง ทำง่ายค่ะ เพราะว่ามันมีช่วงสับหว่างกันชั้นละ 5 เท่านั้นเองนะคะ ก็เราก็เอาไปใส่กระทงขายเหมือนกัน แล้วก็อันนี้เป็นอาม่าทำให้ดู1ดอกเท่านั้นนะคะ พอดีไป บ้านม่า แล้วก็เลยไปทำคลิปที่อาม่าทำให้ดู เก็บมาให้ ม่าก็ไม่ทันตั้งตัวไปถึงบอกว่าม่าทำคลิปส่ง ที่บัวที่ม่าทำให้ดู แต่อย่างที่บอกนะคะ ปีหนึ่งเราจะทำกันครั้งหนึ่ง ก็อาจจะ ไม่สวยเหมือนทุกครั้งไป อาม่าบอกเดี๋ยวขอเข้าหน้าแก้ตัว กลีบอาม่านี่จะกว้าง ถ้าไม่กว้างมันก็จะไม่ค่อยแย้มนะคะ เพราะเราไม่ได้ จัดงาน แต่ว่าคนก็ยังมาไหว้อยู่ แบบ New Normal ก็คือเขาก็ยัง มีเตรียมของไว้ให้คนมาไหว้นะคะ ที่ทำไปนี่มี4แบบนี้นะคะ ใช้เวลาทำหลังจากที่ทำ อั่วมึงเสร็จก็ทำ เต็มวันเลย คนเดียว ในการประกอบ แต่ว่าไอตัวพับกลีบเนี่ยมีทีมงานช่วยนะคะ ถ้าไม่งั้นศาลเจ้าก็ จะไม่มี เอาไว้ต้อนรับผู้คนที่มา ร่วมอนุโมทนาบุญนะคะ เพราะกระดาษส่วนใหญ่ก็มีคนช่วย บริจาคมา คนทำก็ออกแรง กับกาวนิดหน่อย บริจาคมังกรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ